ดีครับลูกคิวแสนดีครับ
โอ้โคตรเท่เลยใส่แว่นอ่ะ ไม่หมดเดี๋ยวนี้โอ้โห กล้องไม่สวย ไม่ใส่แว่นด้วยพี่ถ้าไม่ใส่แว่นไม่หล่อเลยนะ
ถอดฟันออกแล้วครับเนี่ยครับถอดฟันออกแล้ว เนี่ยครับ อันตรงนู้นก็เป็นตะแกรงครับ โอ้ทีมงานเยอะจังเลยครับทีมงาน ครับปูตะแกรงครับนี่ครับ
ทำท่าเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ ใช่ไหมกิ้วกิ้ว
ต้องเจาะรูไหม
โจ๊ก ดัดเยอะเกิน แรงเยอะไปหน่อย
นะ โหลูกพี่ ไม่ดูเลยอ่ะ
นี่ตีผิด
เปียกน่ากลัวก็น่ากลัว ฮึบเออโอ๊ยดูดูโอ๊ย
กางเกงกระหลุดตูด
เมียกันนะบูด
ต้องงัดอีก
เราต้องมา
ตรงไหน
เมียกันหลุดตูดเมียกันนะบูด ผมก็อยากตี
ไอ้ยา
โอเค
ฮะ
เมียกันนะบูดผมก็อยากตี
อีนี่มันมาจับได้โทรศัพท์มันไม่ยากเลย อ่ะนั่งนั่งต่อแถวไปถึงนี่ นั่งอยู่
งัดที่เต้นเครื่องครับ
ได้ไหมเต้ ได้เถอะ
บ่ได้ มอง
ด้วยอีใด สวัสดี
ต่อต่อแล้วครับ
โดนว่า
กับพี่คิว
ผมรถไฟบอส
โจดา
จะมาอยู่กับผมรถไฟบอส
คิวโจดา
เอาเร็วๆดิ ต้องรอ
โจดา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 
เนี่ยครับ ฟันก็ตอดออกแล้วครับฟัน ครับ
นี่ฝั่ง ฟินเลย
เนี่ยครับ
น้ำจุด้วยฮะตกใจอ่ะ ตกใจปี้เหมือนกันนะปี้
นี่ครับต่อต่อแล้วครับนี่ครับ
วัยรุ่นเนาะ
ต่อต่อเอามาล้างครับ
พี่คิววัยรุ่นเนาะต้องจุคนแก่ไม่ค่อยอยากแล้วบางที คนแก่เสื้อน้ำเงิน
อะไรก็จุนะ
นี่ครับ
คนแก่เชื่อสีฟ้าคิวเนาะ จะอะไร
ประมาณนี้ครับทุกคน
ครับผม รอแต่เงินมาอย่างเดียวนะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนใหม่นะครับตามตีใหม่ด้วย
ตีลอกหมดแล้วครับนี่ครับ
ครับเพราะว่าเป็นกิ้งก่านะครับ
ล้างเมื่อกี้ตีลอกหมดแล้วครับ ต้องทาสีใหม่ครับ
ต้องทำสีใหม่
ไม่มาอะไรนะทำไมไม่ใส่เสื้อผ้ามาเอง
อ๋ออิงทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าคะ เอามาดิค่ะเอามาดิ
อืมถือว่า
ลูกสาวกูดูสิ
แต่พอได้อาบน้ำเสร็จเราสองชั่วโมงแล้ว
ลูกสาววัวใช่ไหม
ผ้าแม่งเดินสะบัดไปมาไปมาจนกว่าจะเกลี้ยงอยู่เลย
ลูกสาวของวัวมันเป็นจังซี่นี่เอง
อะค่ะ ไป
เดี๋ยว
ไปอาบน้ำต่อ
อย่าไปโฟกัสหน้ากันเลยเข้าแรง
อันนี้เรา
โนนี่ครับ
กินข้าวกินข้าว
เทอร์โบครับเทอร์โบ ปั๊มครับปั๊ม ตอนไดกิน
มันมันเข้ามาดีดีดีกว่าตีบูก็ดีก็โบตี เดี๋ยวพี่เขียว เจ็บตูดเป็นนั่งนาน
ออกไปไหนเสร็จยัง แล้วใช่ไหมจะพ่นสีได้ยังเนี่ย เออ
รีบเหรอ
นั่งรอจนคิวไปกินปูนแล้ว
อ่ะคิวกินตูแล้ว คิวไปกินตูแล้ว
หมุนได้ครับหมุนได้หมุนได้ครับโอ้ยหมุนได้ ในประมาณนี้ครับตรงไหนครับประมาณนี้ครับ
หนีหน้าเมียหรือเปล่าทำอย่างนั้นเนี่ย ทำเป็นมีแรงทำเป็นมีแรง อ่านี่เอาค้อนนี้ไปเลยจะมีแรงสักแค่ไหน
<laughs> ก้อนใหญ่
โอ้ตีเยอะเกินเว้ย
ใช่ไหมพี่คิว เท่าไหร่แล้ววันนี้ เสร็จแล้วบอลหนึ่ง
นั่นปูตีไม่ได้
ทำไม
รู้แกดัดไปดัดมา
นะ
แกงให้เลยยังเสร็จแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยอีกห้องน้ำเสร็จยังเนี่ย แบ่งหน้าที่คนละแผนกแล้วนี่
ยัง
จะได้คนสี
เอามองมาช่วยกู
พ่นสีอะไรปะ
ที่ดาวหายไหม
ไฟสปอตไลท์ครับเนี่ยครับ
เหลืองขาวหนู
ไฟสปอตไลท์
ก็ก็เติมแค่นั้นแหละ วันสีขาวแล้วคนสีเหลือง
เหลืองขาวว่าสวยแล้ว โอ้ นี่นะจะเมา เมายิ่งกว่าเมาเหล้าอีก
อังเลยมันแฉะแบบประเอะอะไรมันต้องเอาไปล้างข้างนอกอะไร
ล้างข้างนอกล้างผักล้างอะไรพร้อมทีเดียว
นี่เดี๋ยวมันมาก็เอาลูกปืนไป
ช่วยเลยจ้ะ
ให้เปลี่ยนลูกปืน
สีให้ก่อน
กำลัง
คืออะไรเอ๊ะบอกมาได้เนี่ย
ไปดูต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ